สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนอิน สตอรี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คุณอินจะมาเว้าประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับ การเลี้ยงงัวนะครับ สิเว้าเกี่ยวกับปัญหานะครับ ที่งัว ผสมบ่ติดนะครับ ผมว่าเป็นสาเหตุนำหยังนะครับ เกิดจากอิหยังนะครับ บ่แม่นงัวแม่หมันนะครับงัวที่เคยผ่านการมีลูกมาแล้วนะครับ แต่เพิ่น ผสมบ่ติดนะครับ ผม เกิดจากสาเหตุหยังกะเดี๋ยวมาฟังในคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวขุนอินสิเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องมือใหม่ผู้เพิ่นเข้ามา รับ ชมฟังนะครับ ผม สาเหตุหลักๆนะครับ ผม เดี๋ยว ไปติดตามชมนำกันเลยครับสำหรับงัวนะครับ งัวที่ผสมบ่ติดนะครับ ถึงเพิ่นจะเคยมีลูกมาแล้วนะครับ ผม แต่ก็ผสมบ่ติดนะครับ สาเหตุก็ น่าจะเกิดจากเพิ่น มดลูกเพิ่นบ่ดีนะครับ ผม มดลูกบ่ดีหรือเพิ่นอาจสิเป็น โรคชนิดหนึ่งครับโรค ยูเรียพลาสมาครับผมเพิ่นเอิ้นยูเรียพลาสมาครับ ลักษณะอาการของ โรคยูเรียพลาสมานี่ก็ ให้สังเกตที่อวัยวะเพศเพิ่นนะครับ ผม ให้ส่องเบิ่งครับ ตรงปากช่องคลอดเนี่ยครับ ผม มันสิมีตุ่มนะครับ เป็นตุ่มเป็นผื่นนะครับ ผมตุ่มน้อยๆเป็นผื่น เต็มเลยนะครับ ผม ให้ สังเกตเบิ้งนะครับ ผมถ้าผสมบ่ติดคือให้สังเกตเบิ้งนะครับ ผม ตรงอวัยวะเพศเพิ่นครับ ผมตรงจิ้มเพิ่นนะครับ ผม ให้เปิดเบิ้งข้างในครับ ผม นี่ครับ ให้เปิดเบิ้งข้างในครับ ผม ถ้าเป็นผื่น ก็แสดงว่าเพิ่นเป็นยูเรียพลาสมาครับ ผม ก็ ให้รักษาก่อนผสมครับเด้อ เพราะว่าถ้าผสมไปก็บ่ติดครับ เสียเวลาเสีย เงินค่าผสมครับ ให้ รักษาให้หายแล้วค่อยผสมเด้อครับเด้อ บ่ได้เสียเวลาครับผม การรักษาเบื้องต้นนะครับ ผมสำหรับยูเรียพลาสมานะครับ ถ้าเพิ่นเป็นผื่นฮู้แล้วว่าเพิ่นเป็นผื่นเป็นยูเรียพลาสมาแน่ใจนะครับ ก็คือ ให้ใส่น้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือ น้ำเกลือล้างแผลนะครับผม กับ เบตาดีนนะครับ ทำความสะอาดนะครับผมทำความสะอาดอวัยวะเพศเพิ่นนะครับผม ฉีดนะครับ ใส่ป๊อกกี้ฉีดก็ได้ครับผม ฉีดน้ำเกลือ แล้วก็ตามด้วยเบตาดีนนะครับผม เช้าเย็นนะครับมื้อละ2 เทื่อนะครับผม คืออย่างของผมนี่ เป็นนะครับเป็นคือกันครับผสมบ่ติดครับผสม2 รอบ 3 รอบก็บ่ติด นี่คือประสบการณ์จริงนะครับเจอมากับตัวเองครับผม ผสม2 รอบ 3 รอบก็บ่ติด ก็เลย ก็บ่ได้ดูอาการงัวครับก็เวลามันขึ้นก็มีแต่ผสมอย่างเดียว ที่นี่ก็เลยมาสังเกต มันเป็นผื่นนะครับผมเป็นโรคยูเรียพลาสมาครับผม ก็เลย <coughs> ครับใส่น้ำเกลือนะครับผม ใส่น้ำเกลือล้างแผลนะครับ ล้าง ฉีดนะครับฉีดเข้าไป ตรงที่เป็นผื่นนะครับผมฉีดแล้วก็ใส่เบตาดีนนะครับฉีดตามนะครับผม เช้าแลงครับเช้าแลงมื้อละ2 เทื่อถ้ามีเวลาว่างก็3 เทื่อก็ดีครับเช้ากลางวันแลงนะครับผม ก็ <coughs> ยังตัวดำนี่ครับ ของผม ใส่ล้างใส่ฉีดอยู่3 มื้อ 4 มื้อครับตุ่มหายแล้วครับตุ่มหายเลยครับผม ครับ ตุ่มหายแล้วนะครับผม รอเบิ่งเพิ่นขึ้นรอบนี้ก็สิผสมนะครับผมนี่คือผสม4 รอบแล้วบ่ติดนะครับตัวนี้ ผมก็เลย สังเกตเบิ่งเพิ่น ป่วยครับเพิ่นเป็นยูเรียพลาสมานะครับผม แต่ว่ามดลูกเพิ่นปกติดีนะครับผม ถ้างัวที่มดลูกอักเสบมันก็สิมีหนองออกมานะครับแต่ตัวนี้ คือ ปกติครับบ่มีหนองบ่มีหยังแค่เพิ่นผสมบ่ติด แล้วก็ตรวจสอบเบิ่งแล้วก็แน่ใจว่าเป็นยูเรียพลาสมาครับผม เดี๋ยวขึ้นรอบนี้ก็สิลองผสมมั้งครับคือตอนนี้ตุ่มเพิ่นได้หายไปแล้วครับผม ฉีดอยู่3 มื้อครับ ฉีดล้างให้เพิ่นอยู่3 มื้อครับตัวนี้ หายไปแล้วเดี๋ยวรอผสมครับผม นะครับสำหรับเกษตรกรนะครับผู้ประสบปัญหาแบบที่ เว้ามานะครับผมแบบว่างัวผสมบ่ติดนะครับ ทั้งๆที่งัวเฮาบ่ได้เป็นหมันนะครับผมเพราะว่ามันเคยผ่านการมีลูกมาแล้วคืออย่างแม่ดำนี่ก็ มีลูก2 ตัวแล้วครับตัว3นี่กำลังผสมครับมันผสมไปแล้ว3 รอบ 4 รอบบ่ติดครับ นะครับก็เลย มันผิดสังเกตครับก็เลย เช็คเบิ้งครับนึกว่าเป็นมดลูกอักเสบที่แรกกับเบิ้งกับว่ามีปัญหาครับมดลูกมันก็โอเค แต่มาสังเกตเบิ้งแล้วจิ้มเพิ่นเป็นผื่นครับ เป็นผื่นแล้วก็ เลยรู้ว่าเป็นยูเรียพลาสมาครับผม ที่นี่ก็เลยให้ทำการรักษานะครับแล้วก็รักษาด้วยตัวเองครับบ่ได้ตามหมอมานะครับ โทรไปปรึกษาหมอเพิ่นก็ว่ามันต้องรักษาต่อเนื่องนะครับ ฉีดยาต่อเนื่องครับมันก็ต้องใช้เวลาใส่ค่าใช้จ่ายก็จะน่าจะหลายครับผมเพราะว่า ค่าเดินทางค่าหยังเพิ่นมันบ่แม่น ฉีดทีเดียวแล้วก็หายเลยครับผมมันต้องฉีดไปเรื่อยๆนะครับผมมันเป็นการรักษาที่ นานใช้เวลานะครับผม นะครับเพิ่นก็เลยแนะนำมาว่าให้ใส่น้ำเกลือ กับเบตาดีนนะครับลองล้างเบิ่งนะครับผมถ้ามันบ่หายอย่างไรเพิ่นก็สิมาฉีดยาให้แต่ว่าผม ลองแล้วมันหายครับตัวนี้ ตุ่มมันหายไปแล้วครับผม ล้างอยู่3 มื้อครับแล้วก็หายไปแล้วนะครับผม ก็รอเพิ่นคืนรอบนี้ก็สิผสมครับพอผสมไป4 เทื่อแล้วมันบ่ติดครับ4 เทื่อนะครับจ้างเพิ่นมาผสม เทื่อละ1,000ครับผม แต่ว่าเพิ่นก็รับประกันใน3 เทื่อ เทื่อ4นี่ เพิ่นก็เลยเอาน้ำ ตะขาน้ำมันครับ200นะครับผม พอบ้านไกลกันครับผมบ่ได้มาไกล เบิ่ง ตุ่มเพิ่นหายแล้วถ้า ขึ้นรอบนี้ถ้าผสมบ่ติดก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ แต่คุณหมอเพิ่นแนะนำว่า ก่อนสิผสมก็ต้องรักษาให้ตุ่มมันหายนะครับผมให้ตุ่มมันหายซะก่อนนะครับผม ถ้ายังเป็นตุ่มนี่คือเฮาผสมไป มันติดก็มีสิทธิ์แท้งได้ครับผมแท้งได้คือเก่านะครับผม นะครับนี่คือสาเหตุนะครับผมที่งัว เคยผ่านการมีลูกแล้วแต่ว่าผสมบ่ติดนะครับมันก็มีสาเหตุ นะครับหลักๆก็คือมดลูกครับผมมดลูกอักเสบครับ เพิ่นเป็นยูเรียพลาสมานี่ครับผม โรค ยูเรียพลาสมานี่เรามองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ แต่ว่ามดลูกอักเสบเราก็ต้องคอยสังเกตนะครับเพิ่นสิครับมันสิมีหนอง เพิ่นขับออกมาครับตามอวัยวะเพศเราก็ต้องสังเกตเบิ่งครับถ้ามีน้ำเหลืองๆ เป็นหนอง ลักษณะคล้ายๆหนองนะครับ ให้เราสันนิษฐานไว้เลยว่ามดลูกอักเสบครับผม แต่นี่เพิ่นบ่มีครับจิ้มปกติครับแค่มีตุ่มมีผื่นครับผม ก็เลย คิดว่ามดลูกเพิ่นน่าจะปกติดีแต่ ที่เห็นชัดเจนก็คือเพิ่นเป็นยูเรียพลาสมาครับผมเป็นตุ่มนะครับเป็นผื่นนะครับก็เลยรักษาตัวนี้ก่อนครับเฮามองเห็นด้วยตาเปล่านะครับผม อันนี้มองเห็นด้วยตาเปล่าครับเฮาสามารถสังเกตดีๆเฮาสามารถฮู้ได้นะครับผมบ่ต้อง ให้หมอเพิ่นมาล้วงมาหยังนะครับผมเฮาสังเกตด้วยตนเองได้นะครับผม มันก็ อยู่ภายนอกครับผมอยู่ภายนอก เฮา ให้เฮาเปิดเบิ่งจิ้มเลยครับจิ้มเพิ่นนะครับมันจะอยู่ข้างในครับผม มันจะเป็นพื้นแดงๆครับผม นี่ถือว่าเพิ่นเป็นยูเรียพลาสมาครับผมเราก็ต้องรักษาก่อนผสมครับมันสิบ่ได้เสียเวลานะครับผม อันนี้คือประสบการณ์ ที่เจอมากับตนเองครับก็ฝาก เกษตรกรมือใหม่นะครับ ผู้เพิ่นเลี้ยงงัว ประสบปัญหาบ่ฮู้สาเหตุนะครับ เข้ามารับชมรับฟังกะนำไปใส่เบิ่งครับ ใส่น้ำเกลือนะครับผม ใส่น้ำเกลือกับอันเบตาดีนนะครับ ล้างให้เพิ่นนะครับผม ถ้ามันบ่หายอีหลีก็ยังค่อยตามหมอครับ คือตามหมอนี่คือขั้นตอนสุดท้ายครับ เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่แพงจักหน่อยนะครับผม ค่าเสียเวลา ค่าฉีดยา ค่าต่างๆนานาของเพิ่นครับผม เพราะว่ามันบ่แม่นรักษาทีเดียวฉีดทีเดียวหายครับ มันต้องรักษาต่อเนื่องอยู่ครับผม ใช้เวลานะครับผม คืออย่างของผมนี่ก็ล้างอยู่ 3 มื้อ 4 มื้อนะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ช่องขุนอิน สตอรี่นี่นะครับผม เพื่อสิได้มีกำลังใจนะครับเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมในโอกาสต่อไปครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ